มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็น มีอยู่สองถ้วยน้อยๆ พริกลาบเอามาทำแกงคั่วเห็ดเผาะ เห็ดท็อป อ่อนๆเปาะๆเลย แกงคั่วไข่อ่อน มากินข้าวกันจ้า อืม ร้อนๆ กินได้ สองมื้อสามมื้อเลย น้ำพริกลาบนะคะ พริกลาบอเนกประสงค์ อืม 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 อืม